สวัสดีครับ สวัสดีทุกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังหา power amp อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ power amp ทั้ง 4 รุ่นนะครับ นี่หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำแต่ละรุ่นนะครับ โอเค มาเลย ตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวนี้จะเป็นแท่นหน้า RO นะครับ ตัวนี้สเปคนี้ขับเซต4x4นะครับ ได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโลโก้ G-Tech นะครับ เป็นตัว อันนี้เป็น New Model แท่นใหม่นะครับ สเปคคือตัวนี้เป็นหม้อแปลง 5,000 VA นะครับ แล้วก็จะเป็น class D รุ่น 2000S นะครับ มีป้องกันสายช็อตนะครับ4 Channel นะครับ ก็แท่นนี้ลูกค้าจะเอาไปขับเบส2 Channel นะครับ4ใบนะครับ แล้วก็ขับกลางอีก2 Channel นะครับ4ใบนะครับ ก็คือแยกกลางกับเบสนะครับ4ใบนี่ก็คือ Channel A ขับเบส2ใบ Channel B ขับเบส2ใบนะครับ แล้วก็ Channel C Channel D ก็ขับกลางแหลมนะครับ ก็สเปคนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนแท่นนี้นะครับ งานสำเร็จนะครับ งานสำเร็จราคา 19,500 บาทนะครับ ราคา 19,500 บาทนะครับสำหรับแท่นนี้นะครับ ขนาดแท่นสูง 4.2 นิ้ว ลึก 16 นิ้วนะครับ ก็รับประกัน 1 ปีนะครับ เคลมฟรีอะไหล่ฟรีนะครับ ส่วนหลังจาก 1 ปี หลังจาก 1 ปีไปก็คือ ค่าซ่อมฟรี ลูกค้าจ่ายแค่ค่าอะไหล่นะครับ ก็คอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับ ทุกแท่นนะครับเหมือนกัน ส่วนมาแท่นต่อไป แท่นตัวนี้แท่นนี้ผมประกอบไว้ใช้เองนะครับ แท่นนี้จะเอาไว้ลง demo นะครับ อันนี้จะเอาไว้ขับ 18 นิ้ววอย5ข้างละ 2 ดอกนะครับ เน้นใช้งานที่โหลด 4 โอห์มนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ด G-Tech Z 4008 นะครับ มาพร้อมหม้อแปลง 4 คอ ตัวนี้จะเป็นสเปคสั่งพันพิเศษนะครับ ลูกนี้จ่ายได้ 4,000 VA นะครับ ขนาดแท่น 2U ลึก 17 นิ้วนะครับ ข้างหลังก็จะมีชุด C Rectify C เป็นหมื่นไมโคร100โวลต์6ลูกนะครับ แล้วก็ balance input BLP 2021 นะครับ ก็ step ประมาณนี้นะครับ ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 2 ดอกอิ่มๆ แรงๆ นะครับ เน้นใช้งานที่ 4 โอห์มนะครับแท่นนี้ราคา 15,500 บาทนะครับ ตัวนี้รับประกันความแรงครับ ก็สวยๆเลยหล่อๆนะครับ ส่วนมาแท่นต่อมาก็จะเป็น สวิตชิ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ สวิตชิ่ง soft start นะครับ ก็อันนี้จะเป็น class D สวิตชิ่ง มี protect ป้องกันสายช็อตนะครับ สายช็อตไม่พังนะครับ ตัวนี้จะเป็น class D นะครับ ส่วน class D จะมี protect นะครับ มี protect ในตัวนะครับ แล้วก็มีป้องกันลำโพงอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น สวิตชิ่ง ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็น สวิตชิ่ง ธรรมดาจะไม่มีชื่อรุ่นนะครับ ส่วนรุ่น PFC 6000 PFC จะมีชื่อรุ่นนะครับ แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียก็คือข้อดีตัวนี้มันจะไม่ดึงไฟนะครับ มันจะไม่กินไฟเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ boost ไฟมาช่วยนะครับ มันก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือข้อดีก็คือประหยัดไฟไม่กินไฟเยอะ แต่ข้าม step มา ที่ PFC ที่ PFC ก็คือข้อดีมี PFC มันจะ boost ไฟช่วยเวลาไฟตก มันจะ boost ไฟเพื่อมันจะมาชดเชยแรงดันที่ตกไปนะครับ ข้อดีก็คือเสียงไม่แผ่วตามไฟ แต่ข้อเสียก็คือจะกินไฟกว่าแท่นนี้นะครับ แท่นนี้จะกินไฟน้อยกว่า ส่วนแท่น PFC จะกินไฟเยอะกว่า แต่ต่างกันไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าหลาย ๆ แท่นก็กินเยอะอยู่ <laughs> นะครับ ก็อันนี้ก็ step เป็นแท่น PFC นะครับ ขนาดแท่น 2U ลึก 17 นิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ 2 โอห์มนะครับพร้อม protection ป้องกันสายช็อตเหมือนกันนะครับ รองรับ 2 โอห์มครับ 18 นิ้ว 1,200 วัตต์ได้ข้างละ 4 เหมือนกันนะครับ 2 แท่นนี้นะครับ ราคาก็ไล่ๆกันนะครับ ราคาถ้าเป็นแท่นเดิมนี่ แท่นรุ่นไม่มี PFC ก็ราคา 14,900 บาท รวมค่าจัดส่ง ส่วนแท่น PFC ก็ราคาขยับเป็น 15,500 บาทนะครับสำหรับรุ่น PFC 6,000 นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรุ่น PFC 8,000 ออกมานะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0885964630 นะครับ Line ID GTECH1993 นะครับ หรือเดี๋ยวทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อหาไม่เป็นไรนะครับ แค่กดไลค์ให้กำลังใจผมก็ดีใจแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับ ผมช่างก๊อฟ G-Tech Power นะครับ ก็ต้องขอลาก่อนเพียงเท่านี้นะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป